สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรและก็ผู้สนใจการเกษตรทุกท่านครับ วันนี้สวนเกษตรวันหยุดของเราก็จะมาคุยกับพี่น้องเกษตรกรในเรื่องของ การเลือกผลฝรั่งสำหรับการห่อฝรั่งนะครับว่าเราจะมีวิธีการเลือกผลฝรั่งอย่างไรให้เหมาะกับการห่อนะครับ ครับตามภาพที่ท่านเห็นนะครับเป็นฝรั่ง อันนี้เป็นฝรั่งเฟิ่นหงมี่นะครับเป็นลูกกลมๆแบบนี้นะครับหรือเขาจะมีอีกทรงหนึ่งก็ก็คือเป็นทรงกระบอกนะครับของ ฝรั่งเฟิ่นหงมี่นะครับ ในการเลือก ลูกของฝรั่งที่เหมาะสำหรับการห่อนะครับท่านก็ต้องดูว่าผลฝรั่งเนี่ยมีความสมบูรณ์หรือไม่แล้วก็กิ่ง ต้นพันธุ์ที่ท่านจะไว้ในการ ห่อผลเนี่ยนะครับมีต้น ใหญ่ขนาดไหนแล้วก็มี กิ่งหลัก ที่เราจะไว้นะมีขนาดใหญ่ขนาดไหนกิ่งหลักก็คือเช่นนี้กิ่งแบบนี้นะครับที่เรียกว่าเป็นกิ่งหลักนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นกิ่งรองครับ ที่ผมเรียกให้เข้าใจง่ายนะครับ สำหรับ กิ่งหลักนี่ถ้ามีหลายกิ่งแขนงแบบนี้นะครับก็ต้องดูว่ากิ่งหลักมีขนาดใหญ่ไหมนะครับแล้วก็ถ้ากิ่งหลักมีขนาดเล็กแล้วก็ไว้ผลน้อยลงนะครับถ้ากิ่งหลักมีขนาดใหญ่แล้วก็ ไว้ผลมากขึ้นครับสำหรับกิ่งรองแบบนี้ครับผมก็แนะนำว่าในการเลือก ผลฝรั่งที่จะใช้ในสำหรับการห่อเนี่ยครับ ขั้นแรกเราก็มาดูกันเลยนะครับว่า ต้องดูว่าผลฝรั่งมีความสมบูรณ์ไหมผลฝรั่งที่มีความสมบูรณ์ต้องดูยังไงครับก็ ตามภาพ ที่ท่านเห็นนะครับก็คือจะต้องมีสีเขียวเข้มนะครับเนี่ยแบบนี้ครับ จะต้องมีสีเขียวเข้มแล้วก็ผิวของเขานี่จะไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ถ้าเขาได้รับสารอาหารที่สมบูรณ์แล้วเนี่ยนะครับผิวผิวฝรั่งนี่จะ ถึงแม้ว่า สายพันธุ์นั้นเมื่อโตมาจะผิวเรียบก็ตามแต่ว่าถ้าช่วงลูกเล็กๆแบบนี้นะครับเขาก็จะมีผิวที่ไม่ค่อยเรียบนะครับดูดู สีของ ผิวฝรั่งนี่ก็จะมีสีเขียวเข้มนะครับอันนี้เป็น เป็นลูกที่สมบูรณ์นะครับขั้วตรงนี้นะครับก็จะมีขั้วใหญ่ในสำหรับในการที่จะเลือกห่อนะครับถ้าเป็นฝรั่งที่มีขั้วเล็กนี่ เวลาห่อแล้วจะมีปัญหาในช่วงของการ สุกหรือว่าช่วงของเขาผลใหญ่แล้วนะครับถ้า มีขั้วเล็กนี่ก็จะทำให้ขั้วของเขานี่หักได้นะครับในช่วงที่เขาผลของเขามีมีน้ำหนักเยอะครับอันนี้ก็เป็นข้อควรระวังอย่างหนึ่งนะครับสำหรับ การห่อครับ ครับอีกประการหนึ่งก็คือว่าสำหรับกิ่งรองแบบนี้ครับถ้าเราจะไว้ผลนี่ให้ไว้ผลในในช่วงของกิ่งตาที่อยู่ช่วงโคนต้นนะครับเพราะว่า ถ้าเป็นออกดอกในช่วงนี้นะครับเราก็ไว้ได้ทั้งสองผลเลยนะครับถ้าเราจะไว้นะครับแต่ถ้าเราจะไว้ผลเดียวนะครับให้เราไว้ผลด้านล่างนะครับเพราะว่า ผลด้านล่างนี่เวลาที่ผลเขาโตเต็มที่หรือสุกแล้วเนี่ยนะครับ เขาก็จะหย่อนลงด้านล่างครับก็จะทำให้ขั้วตรงนี้นะครับ สร้างสมดุลให้กับผลฝรั่งทำให้ขั้วของเขานี่ไม่หักนะครับแต่ถ้าเราไว้ผลด้านบนเนี่ยนะครับถ้าเราจะไว้ลูกเดียวนะครับเวลาถ้าเขาโตมาเนี่ยเขาก็จะ หักงอลงด้านล่างนะเพราะว่าผลของเขานี่น้ำหนักเยอะนะครับก็จะทำให้บางทีเนี่ยครับตรงขั้วผลเนี่ยอาจจะหักได้นะครับในช่วงที่เราจะเก็บเกี่ยวเนี่ยถ้าหักในช่วงนั้น ผลของเขาเนี่ยอาจจะได้รับสารอาหารไม่เต็มที่นะครับก็จะทำให้รสชาติเนี่ยด้อยลงไปครับอันนี้ก็เป็น ข้อควรระวังแล้วก็ข้อควรสนใจสำหรับการเลือกฝรั่งที่จะใช้ในการห่อนะครับ มาดูกันต่อนะครับ ถ้ากิ่งแบบนี้นะครับถ้ามีผลตรงโคนกิ่งแบบนี้นะครับ เราก็เลือกไว้ผลตรงจุดนี้ครับแต่ว่าถ้ามีผลตรงช่วงปลายใบปลายยอดแบบนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่ามีผลตรงจุดนี้นะครับ ผมก็แนะนำว่าให้เลือกไว้ตรงโคนต้นนะครับเพื่อว่าสารอาหารเนี่ยจะได้หล่อเลี้ยงมาเต็มที่นะครับประการต่อมานะครับว่าหลังจากที่เราเลือกผลได้แล้วนะครับเราจะเลือกผลที่มีขนาดเท่าไหร่ ที่จะใช้ในการห่อนะครับผมก็แนะนำว่าให้เลือกผลขนาดที่ ประมาณเหรียญห้าหรือเหรียญสิบบาทไม่เกินนี้นะครับเพราะว่าถ้าผลโตขึ้นมาเนี่ยแมลงวันทองเนี่ยก็จะเจาะนะครับเวลาเราห่อไปเนี่ยห่อผลด้านในเนี่ยเขาก็จะมีลักษณะผลเน่ามาจากด้านในนะครับซึ่งเราไม่รู้ว่าแมลงวันทองจะเจาะช่วงไหนแต่ว่าถ้าในช่วงแรกที่เราจะห่อคือช่วงขนาด เหรียญห้าเหรียญสิบเนี่ย ผลของเขายังมีรสฝาด แมลงวันทองไม่ค่อยชอบนะครับแต่ถ้าผลโตขึ้นมารสฝาดจะลดลงแมลงวันทองเนี่ยก็จะชอบในการ เอ่อเจาะเข้าไปไข่แล้วก็ทำให้เมื่อผลฝรั่งโตขึ้นมาเนี่ยฝรั่ง จะเกิดการเน่าได้ทำให้ผลผลิตของเราเสียหายได้นะครับอันนี้ก็ เป็นข้อแนะนำอย่างหนึ่ง ในการห่อจุกตรงนี้นะครับถ้าเราไม่ค่อยฉีดยาหรือแบบอินทรีย์นี่ส่วนใหญ่จะมีเพลี้ยแป้งอยู่อยู่ตรง จุกด้านล่างของฝรั่งนี้เราก็เอาจุกตรงนี้ออกนะครับแล้วก็กำจัดเพลี้ยแป้งกำจัดเพลี้ยต่างๆ ให้เรียบร้อยนะครับก่อนที่เราจะห่อ ประมาณนี้นะครับ มาดูกิ่งนี้นะครับกิ่งนี้เป็น กิ่งที่ มีขนาดพอเหมาะที่เราจะไว้ลูกนะครับอันนี้มีอยู่ลูกเดียวนะครับเราก็ไว้ได้เลยนะครับกิ่งสภาพแบบนี้นะครับเหมาะที่จะไว้ลูกมากนะครับเพราะว่าเป็นกิ่งที่ ขั้วผลของเขานี่โน้มลงมาด้านล่างแล้วนะครับอันนี้เหมาะเลยนะครับ ต่อมาก็ ผลแบบนี้นะครับผลแบบนี้ก็ เราสามารถไว้ได้ทั้งสองผลนะครับ ถ้าเราจะห่อจริงๆทั้งนี้ในการห่อท่านก็ต้องดูว่าต้นสมบูรณ์ไหมมีอายุ นานเท่าไหร่แล้วนะครับถ้าอายุมากขึ้นเราก็สามารถไว้ผลได้มากขึ้นแต่ช่วงเริ่มต้นที่ ฝรั่ง ออกผลใหม่ๆนะครับช่วงช่วงครั้งแรกที่ติดผลนี่ก็ไว้สักประมาณสัก สามถึงสี่ลูกก็พอนะครับถ้าเพราะว่าถ้าไว้ผลเยอะเนี่ย ฝรั่ง อาจจะต้นโทรมได้นะครับเพราะว่าสารอาหารต่างๆนี่เขาจะเอาไปใช้ในการสร้างผลของเขานะครับทำให้ต้นฝรั่งนี้ไม่แตกยอดแตกใบเท่าที่ควรนะครับไม่ ไม่สร้างลำต้นเท่าที่ควรนะครับก็อันนี้ก็เป็นข้อควรระวังนิดนึงนะครับสำหรับ ท่านใดที่จะไว้ผลครับในช่วงแรกๆสำหรับการไว้ลูกฝรั่งครับว่าจะเราจะไว้มากหรือน้อยขนาดไหนเราก็ต้องมาดูปัจจัยต่างๆดังนี้นะครับ ตัวแรกก็คือว่า ต้นฝรั่งที่เราปลูกนะมีความสมบูรณ์มากน้อยขนาดไหนนะครับก็สมบูรณ์ก็คือว่าเราเขาเติบโตได้ดีแล้วก็ไม่ค่อยมีโรคมีเพลี้ยมีโรคแมลงมารบกวนหรือว่ารากสมบูรณ์ไม่เป็นไส้เดือนฝอยรากปมแบบนี้เราก็สามารถไว้ผลฝรั่งได้เต็มที่ตามอายุของเขานะครับต่อมาก็คือว่า เรา ปลูกได้นานขนาดไหนนะครับก็โดยทั่วไปก็ นอกจากฝรั่งแล้วผลไม้ชนิดอื่นก็ตามนะครับ ถ้า หากปลูกในช่วงแรกๆนี่ถ้าเป็นฝรั่งนี่ก็ให้ไว้ผลพอประมาณพอสมควรครับถ้าโดยเฉพาะ ในช่วงของการติดลูกในช่วงแรกก็ไว้สัก สี่ห้า ผลต่อหนึ่งต้นไม่เกินนี้ เพราะว่าถ้าไว้เยอะผลต้นของเขานี่ก็จะโทรมเร็วนะครับ เพราะว่าสารอาหารส่วนหนึ่งส่วนใหญ่เลยนะครับเขาจะนำมาใช้ในการสร้างผลฝรั่งครับ ก็จะทำให้ต้นโทรมแล้วก็ไม่แตกยอดแตกใบได้นะครับ ถ้าอายุมากขึ้นนะครับ ต้นมีความสมบูรณ์เนี่ยเราก็ไว้เยอะขึ้นตามอายุของ ต้นนะครับ แล้วประการที่สามคือว่า มีข้อแตกต่างระหว่างการไว้ผลเยอะกับการไว้ผลน้อยนะครับ การไว้ผลเยอะนี่ หนึ่งก็คือว่าถ้าหากว่าเราบำรุงต้นไม่ดีเนี่ย ผลจะออกมาลูกเล็กนะครับ ต่อมาก็คือว่าถ้าเราไว้ผลเยอะการบำรุงไม่ดีเนี่ยก็จะทำให้คุณภาพของรสชาติ คุณภาพของความกรอบนี่ด้อยลงอันนี้ก็เป็นประสบการณ์ตรงของผมนะซึ่งพบโดยชัดเจนนะครับว่าถ้าเราไว้ผลเยอะครับบำรุงไม่ค่อยดีนี่รสชาติความกรอบก็จะด้อยลงครับ นะครับ แต่ว่า ในทางตรงกันข้ามนะถ้าเราไว้ ผลฝรั่งนี่จำนวนน้อยนะครับ ถ้าหากขนาดต้นและอายุต้นเท่ากันนะครับ ความสมบูรณ์ของต้นเท่ากันนี่ ฝรั่งต้นนั้นนะครับ ถ้าเราไว้ผลน้อยเนี่ยผลของจะของเขานี่จะมีขนาดใหญ่ และคุณภาพของรสชาติและความกรอบนี่ก็จะ มีคุณภาพแล้วก็รสชาติดีนะครับ แต่จะมีข้อเสียคือว่าถ้าเราไว้ผลน้อยนี่ถ้าเราทำขายนี่ก็จะทำให้ไม่ได้ผลผลิตเยอะเท่าที่ควรครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีข้อเสียของการไว้ผลน้อย ดังนั้นในการไว้ผลฝรั่งนี่เราก็ต้องไว้ผลให้พอเหมาะกับต้น แล้วก็ความสมบูรณ์ของต้น แล้วก็อายุของต้นที่ปลูกนะครับ ถ้าหากเราทำเพื่อการค้าปกติส่วนใหญ่นี่เราก็ต้องการผลที่เยอะนะครับ ดังนั้นเราก็ แนะนำว่าก็คือให้ไว้ผลพอประมาณนะครับ เพราะว่าท่านใดที่ปลูกฝรั่งท่านจะรู้เองนะครับว่าไว้ผลเยอะขนาดไหนต้นถึงจะ ดูแลได้ดีหรือว่า คุณภาพของรสชาติเนี่ยจะออกมาดีนะครับ เพราะว่าถ้าท่าน ปลูกแล้วเนี่ยท่านจะรู้เองครับ แล้วก็อันนี้เป็น ข้อมูลเบื้องต้นนะครับ ที่ผม จะแนะนำพี่น้องเกษตรกรที่ท่านปลูกฝรั่งครับว่า ไว้ผลเนี่ยถ้าช่วง แรก จะไว้ผลยังไง แล้วก็ไว้ผลมากมากผลน้อยนี่มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันยังไงนะครับ สรุปก็คือว่าถ้าเรา จะไว้ผลเนี่ยเราก็ต้องดูหนึ่งก็คืออายุของต้นนะครับว่าเราปลูกมานานหรือยังหรือว่าปลูกมามากน้อยแค่ไหนนะครับ ถ้าอายุน้อยก็ไว้ผลน้อยๆก่อนนะครับอายุมากขึ้นเราก็ไว้ผลเพิ่มขึ้นตามนะครับ สอง ก็คือความสมบูรณ์ของต้นนะครับ ถ้าต้นสมบูรณ์เราก็สามารถไว้ลูกได้เยอะนะครับ ถ้าอายุของเขาเนี่ยได้พอประมาณแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็น ข้อที่เราก็ควรรู้นะครับ ต่อมาก็คือว่าถ้าหากว่าเราไว้ผลเยอะเกินไปเนี่ยในถึงในหนึ่งต้นเนี่ยผลของเขาเนี่ยก็จะเล็กก็จะมีผลเล็กนะครับ เล็กกว่าปกตินะครับ แล้วก็คุณภาพของผลที่ได้ถ้าเราบำรุงไม่ดีเนี่ย เรื่องของรสชาติและก็ความกรอบนี้ก็จะด้อยลงไปนะครับสำหรับการไว้ผลเยอะครับ และต่อมาก็คือการไว้ผลเนี่ยถ้าต้น อายุเท่ากันความสมบูรณ์เท่ากันครับ ถ้าเราไว้ผลจำนวนน้อยเนี่ยผลของเขาก็จะโต แล้วก็ คุณภาพรสชาติความกรอบความหวานนี่ก็จะดีมากนะครับ เนื่องจากว่าเขาได้สารอาหารได้อย่างเต็มที่นะครับ แต่ว่าข้อเสียก็คือว่าหากเราทำเพื่อการค้านี่ เนื่องจากว่าถ้าเราไว้ผลน้อยเราก็ได้ผลผลิตน้อยทำให้รายได้ของเราก็ลดลงครับ อันนี้ก็ เป็นข้อควรพิจารณานะครับว่าเราก็ไว้ผลฝรั่ง ให้เหมาะกับต้นแล้วก็คุณภาพของเราที่ทำได้นะครับ เราก็จะได้ผลฝรั่งที่ ตามที่เราต้องการพอเหมาะแล้วก็มีคุณภาพตามที่ตลาดต้องการนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ คิดว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรไม่มากก็น้อยนะครับ หากท่านใดมีข้อสงสัยก็สามารถสอบถามคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะครับ ท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง ร่ำรวยทุกท่านทุกคนนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ